สิ่งมหัศจรรย์ครับ น้ำดั้นภูหลวง ต้นน้ำเลย
ทอดหรือยังแซ่บ
ดู วิวบรรยากาศของการ ล้างหน้าแปรงฟันในอ่างน้ำเลย
ใส่แบตเตอรี่
น้ำธรรมชาติครับใส
ชื่ออะไร
เย็นสบายอากาศเย็นสบาย
อ๋อเออเออ
เดี๋ยว
เอาเอาเอา
หลังจาก อาบน้ำแปรงฟันเสร็จเราจะไป
มันก็แค่จะได้แค่โลเหรอเพราะของมันไม่มีเอ้ยนี่ฝากรถอาจารย์ก็ได้ได้ฟรี
ล่องเรือนะครับไปดู ไปดูต้นน้ำเลย นะ
อืม
ว่าน้ำเลย
โลนึง
ลอดภูเขามันจะเป็นยังไงนะครับ
ผมก็ได้อยู่โลนึง เอามาโลนึง
เดี๋ยวสักครู่ไปดูกันครับ เอาอ่อยปลาไว้นะครับ เดี๋ยวมาคลิปหน้า คลิปหน้าเราจะมา ไปดูหินเป็นจุดชมวิว ขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขามีก้อนหินนะครับ แล้วก็มองไปชมฟูจิเมืองเลย นะครับ วันนี้เราอ่อยปลาเอาเสบียงของเราไว้ก่อน
เผื่อมา
เออ
ภายหน้า
คราวหน้ามานี่เราเตรียมถังน้ำแข็งสีส้มมาสักสองถัง ท้ายกระบะมา เราจะเอาปลาไป
เอาปลา
ทำปลาร้า เอาไว้กินเวลาเราอดอยาก เวลารัฐบาลไม่ให้เราออกจากบ้าน เราก็จะกินข้าวเหนียวกับปลาร้าบองเรา
หลังจากที่เรารองท้องด้วยอาหารเช้าแล้วเราเริ่มออกเดินทาง จากแพของเรานะครับ โดยเรือนะครับ ไปชมแม่น้ำเลยลอดปัตตภีกันครับ
สภาพป่านะครับ ป่าพื้นนี้อยู่ในเกาะ เป็นป่าสักนะครับ ซึ่ง เจ้าหน้าที่มาปลูกไว้ นะครับ วันนี้เราขาดบรรยากาศหนึ่งก็คือ เรานอนแพนั้นไม่มีช้างเข้ามากล้ำกลายเลย นะครับเออ
ช้างตัวช้างหนึ่งกล่อง
ช้างไม่มาเลย
ใช่ไหมเอส
มีแต่สิงห์
ช้างหนึ่งกล่อง
มีสิงห์มาสี่ป๋องเมื่อคืน
นี่ไงเรามาจุด
ช้างไม่มานะครับ แต่บริเวณรอบอ่างน้ำเลยนี่จะเป็น
เราจะไปดูต้นน้ำ
เขตของช้างป่านะครับ
ไม่รู้ว่าต้นน้ำเลย
ที่เลาะไปเลาะมาอยู่แถวภูหลวง
ต้นน้ำ
แล้วก็ ภูหอรอบภูหอ
ต้นน้ำเลยจริงอยู่ภูหลวง
เดินทางมาได้สักสิบห้านาทีนะครับ บริเวณเวิ้งกลาง ของอ่างน้ำเลยนี่จะมีความกว้างมาก
ฝั่งเพชรบูรณ์ครับ
ฝั่งฝั่งซ้ายมือนี่เป็นเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมครับหัวหน้าชัยพร แต่ว่าฝั่งฝั่งขวานี่เป็นฝั่งของภูหลวง
ครับฝั่งจังหวัดเลย
เออฝั่งจังหวัดเลย นะครับ มี ที่พักอาศัยที่ชาวบ้านมาหาอยู่หากินมาทำ ประมงอยู่นะครับ
แต่ผาต้นแก้วนะ
อ่าเป็นกีฬาทางน้ำนะครับ เป็นกีฬาทางน้ำ เอาผาซ่อนแก้ว เราทริปนี้เราเน้นความปลอดภัยนะครับ จริงๆเรามีหน่วยซิลหน่วยเดือดมา แต่ว่าเราบังคับให้ใส่เสื้อชูชีพนะครับ ยกเว้นไตเรือนั้นเขามีความสามารถพิเศษ
ไอ้ว่าจะเป็นเบอร์ของมันอีกเลยบัด พูดมองเขาจะเอาปลาอยู่บนมองน้ำ พูดละ
ฟัง
ปลาขึ้นพุ่นเนี่ย
โอ้ป่ามันขึ้นแง่ของเขตเพชรบูรณ์
เขาเอาแต่ละ สามร้อยโลสองร้อยโลสามตัวน่ะ เขาจะมีจังหวะของเขาปลามันขึ้น โคตรพอไหวเลย
เราก็เกิดไอเดียว่าเราไปดูต้นน้ำเลยกันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับ เป็นภูเขานะครับ ขวางทางน้ำ นะครับ ทำให้ทางน้ำเลยนี่ตันนะครับ แต่ว่าแม่น้ำก็ไหลผ่านภูเขามาได้นะครับ
แต่ถ้าเจอเนี่ยถ้าเจอรถแกน่ะ แกอย่างงงว่าหัวหน้าคือมาทางเที่ยว
เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยม แคมป์ที่พักนะครับของ ทาง ชาวบ้านนะครับ แล้วก็แคมป์ที่พักของที่ปลูกป่า
ไล่ป่าเขา คือ
นะครับของหน่วยพิทักษ์ป่า
คือน้ำไม่ท่วมไม่ถึงเราก็จะหยวนกันไปแต่ห้ามบรรทุกเพิ่มไง ถ้าใครบรรทุกเพิ่มไม่ได้
ตัวนี้มันโอเคนะครับโอเค วิศวกรรมจอ โอเคโอเคครับ เออ ตาอ่อนแรงแรง
นั่นเนี่ยผู้ใหญ่สงฆ์น่ะเสียจำเสียเราได้อยู่น่ะเสียไล่ขาวน่ะมันบ่น่ะ
ตำรวจจะเข้าทางโน้น
เขาเขาเขาให้เข้าทางขวา
เคยได้แต่ว่า
โอ้เป็ดเขาเลย
โอ้
ตกปลาเหรอ
เบ็ดเป็นร้อย
นั่น
เฮ้ยคราวหน้าเรามานอนนี่ดีกว่าดูเบ็ดดูเบ็ดแสดงว่าเขาอ่อยปลาไว้ดีแล้วตรงนี้นี่ นี่ดูดูดูโอ้เบ็ดอยู่ทางนี้
นี่ผู้ใหญ่สงฆ์เนี่ยเสียไล่ขาวฝ่ายเห็นว่า
เออเอานี่อีกคืน แต่ว่าเหยื่อเราทิ้งหมดแล้วเมื่อเช้า
เราทำใหม่ได้
เราทำใหม่เนาะ สวัสดีครับ ขังปลาไว้แล้วหนึ่งซุ้ม เห็นไหมครับนี่นี่นี่มีซุ้มขังปลาอยู่ตรงนี้นี่นี่ที่มีใบไม้ ปกคลุมไว้นี่นะครับ
นี่คือเจ้าหน้าที่ รายงานตัว
<laughs> หินดาดนะครับใช้เวลาประมาณ ห้าหกชั่วโมงถึงจะสุกนะครับต้องกินแบบใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวได้กินแน่วันนี้
ปีนี้เสนอผู้ใหญ่อำนาจได้ได้เครือข่ายไฟป่า ขึ้น
ผู้ใหญ่บ้านสุขสันต์เนาะตำบลยังครับสุขสันต์นี่แก้งสีภูมิบ่
จะประมาณนี้แหละ
ตำบลเลยวังใสโอ้
โอ้เลยวังใสอ๋อ
ตำบลนี้ครับครับ
แหนบ ตัวแหนบ
เออเออเลยวังใส
สี่กันเลยเนี่ย
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวมือหน้าทีมงานอยากมาตกป่ายังซี่ละสิเอาเต้นเอายังมากางอยู่นี่สิลัดเขามาทางนี่บาดนี่
แต่ว่าสร้างสร้างเมืองสร้างมันลงมานี่บ่ได้
เออ เออแต่ว่าก็สิสิให้มัดลัดสร้างให้นะขั้นแม่นจังไดก็ได้
อืม
พบหลักฐานนะครับหลักฐานในการ จับปลานะครับเมื่อคืนนี้นะครับดูเลยปลาตัวเล็กตัวใหญ่นะครับดูสังเกต ดูฝาเบียร์เอ้ยไม่ใช่ฝาฝาโซดาครับ เกล็ดนี่เท่ากับฝาโซดาสิงห์นะครับ ตัวปลาจะใหญ่ขนาดไหน
เมืองกบ
ของเรา ของเรามันเป็นน้ำแต่มันไม่มีเขาไงเนาะ คือมันไม่มีตีแบบนี้ ถ้าถ้ามีเขาก็เป็นเขาลูกเดียวไม่ไม่ได้ซ้อนอย่างนี้ อันนี้มันอ้อมเลยอ้อมอ้อม
อันนี้มันมันเป็นปลาธรรมชาติ
เขาอ้อมเลย
ก็นี่แหละต่อไปนี่ถ้าไม่ติดโควิดนี่วันนี้รวยแล้วนี่
แม่น้ำเลยนี่เป็น
แม่นอยู่ครับต่อไป
ช่วงนี้เป็นเขตแบ่ง
สงกรานต์ปีใหม่นี่
จังหวัด
ทำแพปีแรกนี่
เพชรบูรณ์กับจังหวัดเลย
ได้กี่แสนน่ะนะเออ
นะครับ
ขนาดตะกี้เป็นแพไผ่เนี่ย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู
ผมบอกว่าต้วนเจ้าอย่างเฮ็ดแพ
ต้นน้ำเลยกัน
บอกแล้วแต่มายังไม่ขังน้ำ บอกแนะนำแล้ว
ดูฉากหลังนะครับเป็นภูหอ นะครับอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งภูหอไว้ข้างหลังแล้วเราจะมุ่งหน้าขึ้นไปดูต้นน้ำเลยกัน
เลยดั้นเลยดั้น เลยดั้น
เขาเรียกว่าเลยดั้นเนาะหัวหน้าพจน์เนาะ
แม่น้ำ
เลยดั้น
แม่น้ำ
เออ
ไหลผ่านซอกหินมา
ตอนนี้เรากำลังทำความเร็วนะครับเพื่อที่จะให้
กลางมองเยอะ
ไปดูจุด แม่น้ำเลยดั้นภูเขานะครับ
เพราะว่ามันปลามันจะ
อพอเรา ผ่านบริเวณเวิ้งน้ำกว้างมาสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็จะเห็น ภูหอชัดเจนนะครับอยู่ข้างหลัง สังเกตดูภูมิศาสตร์แล้วน่าจะเป็นบริเวณที่ปลาชะโดน่าจะเข้ามาอยู่อาศัย บริเวณนี้น้ำเริ่มแคบแล้วนะครับ
ไม่บ้าน แล้วพี่นางเรือมาแล้วเหรอ
ตอนนี้ลักษณะความเป็นแม่น้ำชัดเจนแล้วนะครับอ่าเป็นลักษณะ เริ่มแคบเข้าแคบเข้าเริ่ม ช่องเขาเริ่มหนีบเข้ามานะครับเดี๋ยวก็คงใกล้จะถึง บริเวณที่แม่น้ำดั้นแล้วนะครับ
ที่ที่คนยังไม่ค่อยมากันเนี่ยก็เลย
ไม่มีนักท่องเที่ยวได้มานะครับอันนี้เรามาส่วนตัวนะครับ adventure ส่วนตัว
เออมาท่าเทียบเรือ
นะครับไม่มีร่องรอยเรือจอดใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามาเจอ กระทกลกนะครับอยู่ในป่านะครับหล่นลงมาจากต้นไทรนะครับ น่าจะมีคนเอามาปลูกไว้นานนั่นแหละนะครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติดูว่าจะเป็นยังไง หอม หวานเปรี้ยว โอ้ สดชื่นด้วยวิตามินซี เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ความมหัศจรรย์นะครับของ ต้นน้ำเลยนะครับ ภาษาพื้นถิ่นที่นี่เขาเรียกว่า น้ำดั้นนะครับ มันด้นมันดั้นมายังไงแม่น้ำเลยนี่นะครับ ตรงนี้จะไม่มีน้ำนะครับน้ำจะแห้งแต่จะเป็นโขดหินลักษณะเป็นแก่ง อันนี้เป็น โฉมหน้าทีมงาน adventure นะครับ ไม่มีใครได้มานะครับนักท่องเที่ยว ในโขงเขตนี้นะครับ สังเกตเบื้องหลังนะครับ
ต้นน้ำเลยโขดหินว่าน้ำมันทะลุ
น้ำนิ่งมากนะครับไม่ปรากฏว่ามีลักษณะเป็นน้ำไหลนะครับแต่น้ำลงไปรวมตัวกันเป็นแม่น้ำเลยได้ แต่เบื้องหลังเราเห็นอาหาร นะครับอาหารก็คือเทานะครับเยอะมาก นะครับ เยอะ
ปิดกล้องวิดีโอพอดีเลยถ้างั้นเจอ
เออนะครับ เรามาน้ำมันก็ต้องมีการร่วงหล่นทางน้ำบ้าง
ป่าก็จะได้มีโอกาสได้ลงน้ำ
เออเราขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับยังมาพบ เห็นไหมครับไกลลิบๆนะครับพระธุดงค์นะครับสองรูป อยู่ข้างหน้า นี่นะครับน้ำไหลอยู่แค่นี้ ความแรงมีอยู่แค่นี้นะครับที่เห็นนี้นะครับ โอ้น่าเล่นมากครับคงจะเย็นสบาย
เย็นเจี๊ยบเลยล่ะ
นะครับแต่ถ้าถ้าหน้าแล้งนี่เป็นยังไง
หน้าแล้งก็จะ
พี่อ้น
น้ำก็จะน้อยนิดกว่านี้อีก
แต่ก็จะเห็นน้ำซึมๆลอดหินไปใช่ไหมครับ
ครับ น้ำตรงนี้จะไม่เห็นมันจะลอดพื้น้ไป
โอ จะลอดลอดหินไปเลย คือหินโขดหินนี่จะแห้งหมด
ไปไปเรื่อยๆให้ถึงโขดหินเลยหน้าผาเลย
โอ้ ครับมาช่วงหน้าแล้งนะครับเมษาพฤษภาเราก็จะเห็น
เหมือนปลาโลมาเลยนี่รูปนี้
น้ำ
สาหร่ายปลาโลมา
ซึมๆอยู่แค่ข้างล่างเท่านั้นเองนะครับไหลลอด
สาหร่ายปลาโลมา
หินเหล่านี้ไปนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วง ต้นปีอยู่นะครับก็มีน้ำไหลให้เห็นอยู่บ้างพอประมาณ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูเรื่อยๆครับว่า เราจะไปได้ถึงไหน
เราจะไม่เหนื่อย
สภาพของน้ำดั้นนะครับ ของต้นน้ำเลย นะครับมันก็จะไหลดั้นพื้นภูเขาลอด หินแล้วก็จะไหลลอด โขดหินซอกหินเม็ดดินเม็ดทรายนะครับลอดไปเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่รวมตัวกันแล้วก็ไปสร้างความอุดมสมบูรณ์เป็นแม่น้ำเลยอยู่นี้เป็นจุดที่ คนไม่ค่อยมากันนะครับอยู่ต้นน้ำเลยนะครับส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมา พักมาเสพบรรยากาศแพ นะครับเล่นน้ำกันอยู่ที่อ่างน้ำเลยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ขึ้นมาที่บริเวณน้ำดั้น
อาบน้ำมีแต่ว่าแบบอาบน้ำ
น้ำใสไหลสะอาดแล้วก็มีอาหารเยอะแยะ แล้วก็น่าเชื่อว่าจะมีปลาภูเขานะครับเยอะช่วงนี้นะครับอาจจะเป็น ปลาพวงปลากั้ง ความสวยงามของหิน ต้นน้ำเลยนะครับเป็นหินที่ ผ่านการกัดกร่อนโดยสายน้ำเลย นะครับโดยธรรมชาติ สภาพของน้ำบริเวณนี้ก็จะ ไม่ปรากฏว่าเป็นกระแสน้ำไหลนะครับเป็นน้ำที่นิ่ง ไหลลอดหินลอดภูเขาไปเฉยๆ เหมือนเหล็กไหลเลยตัวนี้นี่ดำเมี่ยมเลย เออนี่นี่นี่เหมือนเหมือนหัวปลาไหลเลยตัวนี้นี่หัวหน้าลีนี่ เห็นไหมหัวปลาไหลโผล่ขึ้นมาหรือหัวพญานาค โอ้เอาเอางั้นขี่หลังไว้ก่อนขี่หลังพญานาคไว้ก่อน จะได้เป็นสิริมงคล ไอ้รูกลมๆนะ เลื่อมเออ เนียนกลมเลย
ไม่ใช่แล้วพรุ่งนี้วะ
นะครับดูสภาพแล้วลักษณะคล้ายเป็นขี้เหล็กไหลหรือเหล็กเปียกนะครับติดอยู่บน โขดหินนะครับแล้วสังเกตว่า น้ำทรายมากัดกร่อนเขาไปไม่ได้นะครับ
นี่นะครับเขาจะเหลือเป็นรอยอยู่แค่นี้นะครับ นี่นะครับแล้วมีความ ผิวก็จะแตกต่างกับ กับหินตัวอื่นนะครับ มีความเลื่อมเป็นมัน นะครับ ลักษณะเหมือนแร่เหล็กเปียกนะครับ เราก็จะเอาไว้ดู ให้คนได้มาชมกันในคราวหน้านะครับ
มาท่านประยุนมา เวลาน้ำตกมันโตนลงมา
ลูกนิมิตต้นน้ำเลยครับในที่สุดเราขึ้นมาจนเกือบจะถึงต้นน้ำเราก็มาพบลูกนิมิตขนาดมาตรฐานนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับจุดที่ เป็นน้ำดันนะครับจะมีแต่หิน เท่านั้นนะครับที่กอง ทับถม ขวางลำน้ำเลย ครับ จะไม่ปรากฏว่ามีกระแสน้ำอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่เราจะได้ยินเสียงของน้ำ ที่ไหลลอด แผ่นหินและก็ก้อนหินเบื้องล่าง นะครับไหลลอดไปนะครับถือเป็น ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ หาดูไม่ได้อีกแล้วนะครับในเมืองไทย นะครับต้นน้ำเลยนะครับจะไหลมาตรงเทือกเขาภูหลวงนะครับแล้วก็มาไหล ผ่าน แก่งหินโขดหินขนาดใหญ่อยู่บริเวณนี้นะครับซึ่งมากองทับถมกันอยู่เป็นเวลานาน นะครับทิศทางของน้ำก็จะไหลซึมลอด แผ่นดินแผ่น อันนี้เป็นสภาพของ ครูฝึกนะครับกำลัง
กำลังหมดแรงอ่อนล้า
อบรม อบรมลูกศิษย์อยู่ว่าจะฝึกกิจกรรมอะไรต่อไปนะครับ
หมดแรงอ่อนล้า
ฝึกนะฮะ
เออ
หมดสภาพแล้วฮะ
นี่นี่คือครูฝึกนะ แต่ว่า ลูกศิษย์ก็ต้องดูแลครูฝึกเป็นเรื่องธรรมดา เออ เป็นจุดกลางเต็นท์ของเราในทริปต่อไปนะครับบริเวณนี้เป็นหาดทรายราบเรียบ สวยงาม นอนสบายมี น้ำอาบอย่างใสสะอาดบริเวณนี้นี่ ตะเคียนต้นนี้ มีคนตัดไปแล้วนี่ เหลือแต่ยอดนี่ไงนี่นี่เหลือยอดอยู่สองยอด
หลังจากที่เราเสวนากับพระธุดงค์ซึ่งทราบว่าท่านทั้งสองรูปมาปักกลดบริเวณนี้เป็นเวลาสิบวันแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้พบช้าง แล้วเราก็เดินทางกลับที่บริเวณแพสันเขื่อนด้วยความปลอดภัยครับ